นี่นะคะก็จะพาทุกคนมา ดูดฟอนต์นะคะไปอย่าง Picsart เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคนขั้นตอนแรกนะคะทุกคนไปที่ Google ก่อน หลังจากนั้นนะคะเราก็ต้องไปพิมพ์คำว่า font dot com หรือว่าฟอนต์ไทยธรรมดาก็ได้นะคะ font dot com ข้อดียังไงคะก็คือว่าในฟอนต์ของ Picsart มันไม่มีของ มันไม่มีเกี่ยวกับภาษาไทย ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นภาษาอังกฤษมันดูแบบเป็นตัวอักษรธรรมดาทั่วไปแต่ว่าพอเราได้ดูดฟอนต์นี้ไปอย่าง Picsart เพื่อความโดดเด่น ตัวอักษรเป็นภาษาไทยเดี๋ยวเรามาเริ่มดูดกันเลยเนาะโอเคค่ะมันมีให้เลือกสองแบบนะระหว่างฟรีกับเสียเงินนะคะเดี๋ยวกดไป ดูว่าอันไหนฟรีหรือว่าไหนเสียตังค์ ถ้าเป็นอันนี้นะคะหนามเตย ทุกคนสังเกตข้างล่างนะ ถ้าเป็นปุ่มธรรมดาแบบนี้นะคะเขียวๆมันจะให้ เสียเงินนะคะแล้วก็เราก็คลิกกลับนะคะ ทุกคนสามารถเลื่อนเลื่อนเลื่อนคลิกไปได้เนาะโค้ดเลือกอ่าฟอนต์มูหลานนะเพราะว่ามันเสีย มันไม่เสียตังค์เนาะมันใช้งานฟรี โอเคค่ะเราไปดาวน์โหลดได้เลย นะคะไฟล์นี้ก็จะไปอยู่ในไฟล์ส่วนตัวนะคะหรือว่า Memory Card หลังจากนั้นนะคะโหลดปุ๊บเราก็ไปดูที่ไฟล์ส่วนตัว นะคะ ไฟล์ส่วนตัวนะคะขออนุญาตนะคะ กดผิด แล้วก็เราไปเลือกได้นะคะที่จะเก็บภายในนะคะ Memory Card นะคะ แล้วก็ไปเลือกตรงที่ดาวน์โหลด นะคะแล้วก็คลิกดูเนาะอ่าเจอแล้วนะคะมันจะเป็นไฟล์ซิปอยู่ก็คือว่ามันไม่สามารถที่จะดูดไปอย่าง Picsart ได้แต่ว่าเราทำการแยกไฟล์ออกค่ะ อันนี้จะเป็นปุ่มแบบนี้นะคะแล้วก็ไปแยกเลยเนาะ แยกปุ๊บเราก็ไปเลื่อนตรงสี่จุดนะคะตรงนี้เลย เพื่อทำการ เพื่อทำการย้ายไฟล์ไปอย่าง Picsart เดี๋ยวเรามาเลือกกันเลยเนาะ แล้วก็มันจะบอกว่าให้ย้ายมาที่นี่แต่เรายังไม่ได้ไปหาไฟล์อยู่เราต้องไปเลือกไฟล์ Picsart ก่อน Picsart อยู่ไหนคะ Picsart นะคะ Picsart นะคะทุกคน Picsart นี่ไงเจอแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ทำการย้ายมาที่นี่ได้เลย แต่ว่าเวลาย้ายเราต้องเก็บไว้ในไฟล์ของฟอนต์ Picsart อันนี้นะคะ ก็ย้ายมาที่นี่ได้เลยค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดไฟล์ Picsart กันเนาะ เพื่อทำการใช้งานตัวอักษร Picsart อยู่นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เหมือนเราจะพิมพ์ตัวอักษรตัวใดตัวหนึ่งเนาะ ก็จะพิมพ์คำว่าโค้ดฟานี่เนาะ อันนี้ยังเป็นตัวธรรมดานะ โค้ดฟานี่ มันไม่โดดเด่นใช่ไหมคะทุกคน เสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปเลือกตรงสีชมพูนี้นะคะ สิ่งที่เราโหลดมาเนาะ มันมีฟอนต์เพิ่มเติมนะคะ มันมีซื้อหรือว่าซื้อแล้วนะคะ แต่ว่าแล้วก็มันมีให้เราเลือกเป็นแบบอักษรของฉัน คุณก็ไปคลิกได้เลย นี่ไงคะ ฟอนต์มาแล้วนะคะ ที่โค้ดฟาได้โหลดไว้เมื่อกี้เนาะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ จากเป็นฟอนต์ธรรมดาตอนนี้กลายเป็นฟอนต์ปกติ เป็นฟอนต์แบบน่ารักเนาะ แล้วก็เติมสิ่ง เติมสีก็แล้วแต่ชอบนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ